สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมได้มีโอกาสไปหาเลาะแถวจังหวัดบึงกาฬนะครับผมซึ่ง ชาวบ้านบริเวณแถวนี้นะครับผมเพิ่นจะนิยมปลูกทุเรียนนะครับผมทุกท่านซึ่ง จะเห็นเพื่อนบ้านนะครับที่ปลูกได้ผลนะครับผม มาชม บ้านหลังนี้ครับผมทุกท่านเพิ่นปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านเลยนะครับผมทุกท่าน ปรากฏว่าตอนนี้นะครับ ออกลูกออกผลเรียบร้อยนะครับเข้าสู่ปีที่6นะครับผมทุกท่าน อันนี้จะได้ต้นใหญ่พอสมควรนะครับผม นี่ครับ ซึ่งเพิ่นบอกว่า ปลูกไว้กะดูแลยากพอสมควรเนื่องจาก จะมี เชื้อโรคเชื้อรานะครับผมทุกท่านตรงบริเวณเปลือกนะครับเพิ่นกะเอายามาใส่นะครับผมเห็นบ่ครับ บริเวณนี้เปลือกเพิ่นจะแตกเห็นบ่ครับผม นี่ครับจะเอาใจยากเป็นพิเศษนะครับผมสำหรับคนที่ อยากปลูกทุเรียนในโซนภาคอีสานนะครับผมก็ ปรากฏว่า ค่อนข้างที่จะได้ผลนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ดกนะครับช่วง ปี 5-6 ปีแรกนะครับผมที่เพิ่งติดลูกนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ ต้นที่ปลูกพร้อมกันใช่ว่าจะโตทุกต้นนะครับผมทุกท่านนี่ครับต้นนี้ใส่ปุ๋ยมากเกินไปนะครับปรากฏว่าตอนนี้ต้นเพิ่นกำลังจะตายซากนะครับผมทุกท่าน มาดูอีกสวนหนึ่งนะครับผมนี่สวนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะต้นใหญ่พอสมควรนะครับผมอันนี้ก็ปีที่6เช่นเดียวกันนะครับผม ถ้าใครมีความคิดว่าจะปลูกทุเรียนก็สามารถที่จะปลูกได้สำหรับภาคอีสานนะครับผมอันนี้ก็นำมาฝากกันเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเผื่อใครกำลังจะปลูกทุเรียนแต่ว่าก็อย่าปลูกหลายเพราะว่าจะดูแลยากพอสมควรนะครับสวัสดีครับ